ยั่วๆพี่น้องยั่วๆค่ะ เข้ามานำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า ของแซ่บของแซ่บ ดีค่ะ น้ำพาลุย channel ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดต้มยำ ต้มยำปลาใส่เห็ดฟางน้ำข้นนะคะ เครื่องปรุงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด รสดีชูรส น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีเห็ดฟางนะคะ มะเขือเทศ ติดตามนะคะพี่น้องว่า เมนูต้มยำจะออกมาในหน้าตาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ รอสักครู่ นี่สิมาเฮ็ดลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาจากท้องใสแล้วแต่ channel ปลาจากหน้าอาเพิ่น ให้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ช่องท้องใสแล้วแต่ channel ขอบคุณมากๆ นี่ก็สิเฮ็ดลาบปลาพี่น้องมื้อนี้ เมนูต้มยำปลา กับลาบปลาจีนเนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยวหนังมันไปใส่หม้อพี่น้อง จะมาสับค่ะเฮ็ดลาบปลาแซ่บๆพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ ไว้ถ้าใส่ลาบเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามนำกันนะพี่น้องว่าสิออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลังจากเราเติมพริกเผาแล้วก็น้ำจืดลงไปนะคะ จะประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ นี่คือต้มยำน้ำข้นนะคะ ต้มยำน้ำข้นเห็ดฟางค่ะ นะคะพี่น้อง ชมความน่าอร่อยนะคะ ยั่วๆจ้า ต้มยำน้ำข้นนะคะ แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้อง อาหารเช้าสายๆค่ะ รอให้สุกเราไปดูกันต่อ พี่น้องนี่คือปลาที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะคะสินำไปปรุงให้มันสุกนะพี่น้องแล้วก็สิมาผสมเครื่องนะคะโปรดติดตามนะจ๊ะ เรียบร้อยผลงานค่ะทุกท่าน น่ากินไหมล่ะคะ นี่คือต้มยำน้ำข้นของน้ำพาลุย channel พี่น้อง ต้มยำหัวปลาจีนแล้วก็ซี่โครงหัวปลาจีนใส่เห็ดฟางนะคะน้ำข้นพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายเด้อจ้าเด้อ มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็รอแต่ลาบปลานะคะ ติดตามพร้อมกันค่ะ พี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาคั่วเนื้อปลานะคะเดี๋ยวสินำไปลาบจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาเบิ่งวิธีลาบปลานะจ๊ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะพี่น้อย มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อจ้ะ แล้วแต่ มักไผมักมันเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลายแล้วแต่พี่น้องมักไผมักมัน ของแซ่บ อันนี้คือสูตรลาบปลาจีนเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลาจีนค่ะ สูตรนี้ลาบปลาจีนพี่น้อง อืม สูตรลาบปลาจีนแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องเนาะ หยอดปลาร้าจักหน่อยก็สิแซ่บเด้พี่น้อง ใส่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง ไล่เจียวหอมโรยหน้านะคะ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เด้อพี่น้อง ช่องต้องใสแล้วแต่ channel ให้ปลามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้อง ขอบคุณไอ้ไส้ มันขาดหยังแดงเฮาก็บ่พอบักนาวก็เติมลงไปจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ บักนาวก็สิหน่วยเท่าบักคั้นน้อยแล้วพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง เติมหอมลงไปค่ะ หอมแซ่บพี่น้องพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บหลายเด้อพี่น้องมาเด้อจ้าข้าวแลงนำเอ้ยข้าวงายนำกันพี่น้องโอ้ยเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นเทปูนเนาะ ข้างบ้านเฮ็ดถนนพี่น้องเสียงดังเล็กน้อยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาหารเช้านะคะพี่น้องเนาะ มีผักกาดขาวมีลาบปลามีแจ่วบองแล้วก็ ต้มยำปลานะคะพี่น้องเนาะคลิปนี้น้ำพาลุย channel ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวงายนำกันแซ่บๆพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะทุกท่านเนาะสวัสดี